ปรุงนี่ทีแล้ว
แซ่บแซ่บโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหไปใส่รอบเลย โอ้ยมาแล้วแล้วโอ้ย เอา มาพี่น้องสู้มา ก็เลิกงานพี่น้องไกลเลิกงานแล้วบอย บ่โอ้ หาแนวกินแรงอยู่กันนะไกลใช่ปะ ไกล ไกลใช่ปะโอ้ เห็นไกลไว้
บ่เห็นครับบ่เห็น
เอา
หาผมด้วย
หาแนวกินแรงกันมื้อนี่ เมื่อวานจัดหนึ่งเมนูแล้ว โอ้นี่ดิ โอ้ มาเบิ่งต้นพริกต้นขางให้นี่
เบิ่งต้นบักพริกดูนะไอ้มึงดู ต้นบักพริกอยู่ใต้กระถางกู
โอ้รายการ
เป็นไง รายการวะคุณอะเป็นดอกกันดิ
มื้อนี้คิดเมนูกับข้าวแล้วบ่
เจ้าอยากหยัง เดี๋ยวไปจัด
มื้อนี้ อยากกินไก่ป่าหาให้ได้อยู่บ่
ไก่ป่าห่วย ก็ได้อยู่นั่นแหล้วถ้าเจ้าอยาก เจ้าจะเอาจังไดเอาเมนูหยัง
เอาย่างสมุนไพรซะสัน
ย่างไก่ป่าสมุนไพรแม่นบ่
แม่น
ได้
จัดไป
ไปหาเดี๋ยวผมพาไปหาวัตถุดิบก่อน
โอ้ไปหาวัตถุดิบกัน
เฮ้ยมันจะกินไก่ป่าว่าซั่นเดี๋ยวไปจัดให้ได้ที่โน่ล่ะ
ไป ไก่ป่าก็ต้องไปหาในป่าคือว่าละ อะไรครับพี่น้อง เขาเลี้ยงดิ หาไก่ป่า ป่าได้เนาะ มาครับพี่น้อง จัดเมนูไก่ป่าท่านว่า จัดไป
ปีเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นห้างมันอยู่
แม่นบ่
แม่น
ห่วยมีฮอดทางไก่
มันมีห้างไก่ปลาห้างไข่ไว้นะ
ไปเบิ่งมึงดู มันว่าสัน มาเบิ่งไก่ป่าพี่น้อง
ผมเห็นห้างมันอยู่ต้น อะไรวะ ต้นเห็นห้างในป่า
มาหาวัตถุดิบพี่น้อง
นี่ห้างห้างมัน
เป็นทางกันวะ
ห้างมันไหนห้างมันห้างมัน
ใส่
นี่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีอะไรวะ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วจับไปเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยไก่ป่า
มันนอนอยู่ในห้างไว้
จัดไป โอ้
นอนอยู่ในห้างไงอ๋อเดือยบักย่างไหม
เห็นปะ
แม่น
โอ้
โอ้
โอ้บักโจรใหญ่เลย
โอ้
เอาโจรใหญ่
จะเบิ่งเดือยมันดู โอ
โอ้
้
พี่น้องมึงเดือย
โอ้
เรียบร้อยอู้ไปเป็นวัตถุดิบ
เจ้าอยากกินหยังมาเนี่ย
จัดไปจัดไป
โอ้ งานนี่ไก่ปลาอะไรวะเนี่ย
ไปไปโอ้โอ้แจ๋ว มาครับวันนี้
เรียกตัวบาท
เชฟกายจัดให้ ย่างไก่ย่างไก่นะครับ มาเบิ่ง วิธีการปรุงของเชฟกายจัดไป
ใบมะกรูด ตะไคร้ พริกแห้งกระเทียมพริกไทย
เอาไปปรุงแนวไหน
ปรุงนี่ทีแล้ว
เดี๋ยวโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหไฟใส่รอบเลย โอ้ยมาแล้วแล้วโอ้ย มีอย่างใส่อีกล่ะ
เฮ้าบ่มีแห้งใส่มาดิ
ฮะไปอีกเนี่ย เอาไปโอ้โห ไป โอ้ไปพี่โยนพี่
ใส่ รสดีนะครับหน่อยนึงครับ ตามด้วยซอสหอยนะครับ
โอ้โห เอ้ย ปลา มา
เกลืออยู่ใส่เกลือเกลือ
เกลือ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  เกลือ
เกลือนะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ
โอ้ยมาโอ้ยพี่น้องโอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด จัดไป เอา
ว่า
บอกเพื่อนเมนูยังวะนี่
ย่างไก่ปลาครับ
ย่างไก่ปลา
ย่างไก่ปลาสมุนไพร
อ้าว เฮ้ยครับ
ดูเลย มาครับบานี่ ลงไฟแล้วบานี่มาร์กเรียบร้อย หวานเจี๊ยบ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
เอา เบิ่งเอาพี่น้อง ไก่ย่างไก่ป่าจัดให้
ไม่ใส่ได้
ไป
เป็นตาแซ่บ
แก้ว
เอาละครับ
ไปสุกแล้วพี่น้อง
สุกแล้ว
เอา มาพี่น้องสุกมา เอา
ไว้ก่อน
เอา จานใช่ปะอู้ลืมถือจาน
นี่ดิจาน
ย่างไก่ครับย่างไก่
เอาเขาบอก
เอาหยังเนาะไปนี่เนาะ
สับไปสับไป สับเลยสับเลยตุ๊บตุ๊บ ไปไกลเลยไปไกลเลยมาสู้
โอ้นี่ก็ต้องซับนะเอิกอุ้ยมันออกยาก
โอ้
นี่ดิ ฮะ
มาครับมา เมนูนี้ไก่เดเบสนะครับไก่เดเบสสกลนครจัดให้เหมือนเดิมนะครับ
โอ้ยมันยังบ่ได้
อะไร ย่างไก่สูตรสมุนไพรไก่ป่าพร้อมนะครับ แจ๋ว
ยายเอาเนี่ย
ไปกันนะครับ ซูมกันเลย มากันนะครับ นี่ เออ
เนาะ
ขอบคุณตากล้องด้วยนะครับเสียหนึ่งนะครับ
มานี่
เออ อย่างเงี้ยครับ เออ
เดี๋ยวสิอุ่นอีกจังหน่อยอะ
จัดไป
เอา เดี๋ยวยังอุ่นอีก เอา
เออ นี่ครับผม โอเคครับ คลิปนี้ เดี๋ยว เอาไว้ นี่ใช่ไหม เอาไว้ เอาไว้ไว้นะ คลิปหน้า อยากให้บ่าวสกลแล้วก็กายเดวิดทำอะไร คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวจัดให้ เออ เดี๋ยว